ครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้ขออนุญาตพาพี่น้องมาชมพระเครื่องอีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อคูณนะครับ ชื่อรุ่นว่าคูณทรัพย์คูณปัญญานะครับ จัดสร้างโดยคณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ หลวงพ่อคูณท่านมีเมตตามาปลุกเสกพระเครื่องรุ่นนี้นะครับ ให้คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2538 นะครับ ที่อาคาร 25 ปี มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ได้จัดสร้างพระเครื่องนะครับ ชื่อรุ่นว่าคูณทรัพย์คูณปัญญานะครับ โดยได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธนะครับ มาปลุกเสกพระเครื่องให้นะครับ เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2538 นะครับ ที่อาคาร 25 ปี มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ จัดสร้างด้วยกัน 3 เนื้อครับ เนื้อทองแดงนะครับ เนื้อขัดเงา แล้วก็เนื้อนวะนะครับ เนื้อที่พี่น้องเห็นอยู่นี่คือเนื้อขัดเงาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เนื้อขัดเงานะครับ ขออนุญาตนำประวัติของหลวงพ่อคูณมาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังคร่าวๆนะพี่น้องเนาะ หลวงพ่อคูณท่านเกิดเมื่อวันที่ 4 ตุลาคม 2466 นะครับ ที่ตำบลกุดพิมาน อำเภอด่านขุนทดนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ แล้วก็เพิ่นได้ไปบวชอุปสมบท แล้วก็จำวัดอยู่ที่วัดโพนทองนะครับ พี่น้องนะครับ อยู่ที่อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับ ได้ไปศึกษาจากเกจินะครับ ในยุคนั้นก็คือหลวงพ่อแดงนะครับ หลวงพ่อแดงนะครับ ได้ไปศึกษานะครับ วิชาอาคมนะครับ กับหลวงพ่อคงนะครับ นำนะครับ พี่น้องนะครับ หลังจากนั้นแล้วเพิ่นก็เดินทางนะครับ ไปศึกษาวิชาอาคมนะครับ จากอาจารย์หลายๆ ที่นะครับ ได้ศึกษาวิปัสสนากรรมฐานนะครับ พี่น้อง ธุดงค์ไปหลายๆ ที่นะครับ จนในปี 2496 นะครับ หลวงพ่อคูณท่านก็มานะครับ มาสร้างวัดบ้านไร่นะครับ พี่น้องนะครับ มาสร้างวัดบ้านไร่ในปี 2496 นะครับ พี่น้องนะครับ หลวงพ่อคูณนะครับ เพิ่นมีเมตตาสูงครับพี่น้องนะครับ มีเมตตาสูงนะครับ ผู้ใดที่มาขอสร้างพระเครื่อง เพื่อประโยชน์สาธารณกุศลเนี่ย เพิ่นก็ให้สร้างเบิดครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นเฮาจะเห็นพระเครื่องของหลวงพ่อคูณเนี่ย มากมายหลากหลายสถานที่นะครับ มีเกือบทุกวัดนะพี่น้อง ในยุคนั้นนะพี่น้องเนาะ ในยุคนั้นนะครับ หลวงพ่อคูณท่านมรณภาพนะพี่น้องเนาะนะครับ ท่านมรณภาพนะครับ เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2558 นะครับ ที่โรงพยาบาลมหาราชนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ เพิ่นได้เฮ็ดพินัยกรรมเอาไว้ว่าหลังจากที่นะครับหลวงพ่อคูณเพิ่นได้มรณภาพแล้วเนี่ยนะครับ เพิ่นมอบร่างสรีระสังขารให้กับคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเพื่อเป็นอาจารย์ใหญ่ครับพี่น้องนะครับ ขนาดวาระสุดท้ายขนาดเพิ่นมรณภาพแล้วเนี่ยเพิ่นยังสร้างบารมีพี่น้อง เพิ่นมอบสรีระสังขารของเพิ่นน่ะให้กับคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น เพื่อเป็นอาจารย์ใหญ่พี่น้องนะครับ ให้คณะแพทยศาสตร์ศึกษานะครับ มีการเคลื่อนนะครับสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณจากโรงพยาบาลมหาราชนะครับ พี่น้องนะครับ ไปที่อาคาร 25 ปี มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ในวันที่ 16 นะพี่น้อง ไปฮอดอาคาร 25 ปีนะครับ ในเวลา 22 นาฬิกาพี่น้อง เป็นอาคารเดียวกับที่หลวงพ่อคูณปลุกเสกพระเครื่องรุ่นคูณทรัพย์คูณปัญญานะพี่น้อง เป็นเรื่องที่บ่น่าเชื่อมากเลยนะครับ อาคารนี้เมื่อวันที่นะครับ 5 ธันวาคม วันพ่อพอดีพี่น้อง 2538 เนี่ย หลวงพ่อคูณท่านก็ได้เดินทางมาปลุกเสกพระเครื่องรุ่นเนี่ยพี่น้อง คูณทรัพย์คูณปัญญาที่อาคาร 25 ปีนะครับ อีกหลายสิบปีต่อมาเนี่ยพี่น้อง เพิ่นก็ได้นะครับ เดินทางมาอาคาร 25 ปี หม่องที่เพิ่นเคยปลุกเสกพระเครื่องนะพี่น้อง แต่ว่ามาแบบว่าเพิ่นมรณภาพแล้วนะพี่น้องนะครับ แต่เนื่องจากสถานที่มันคับแคบนะพี่น้องเนาะนะครับ ในเช้าวันที่ 17 พฤษภาคม 2558 เพิ่นก็ได้เคลื่อนนะครับ สังขารของหลวงพ่อคูณไปไว้ที่อาคารกาญจนาภิเษกนะพี่น้อง ตรงทางเข้านะพี่น้อง มหาลัยขอนแก่นนะ ตรงถนนนะครับ มะลิวัลย์นะพี่น้อง เพราะว่าสถานที่มันใหญ่โตนะครับ เพราะว่าคลื่นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อคูณมาจากทั่วสารทิศนะครับ พี่น้องที่มากราบมาไหว้สรีระสังขารของหลวงพ่อคูณนะครับ ที่อาคารกาญจนาภิเษกครับพี่น้อง ก็มีการสวดนะครับ สวดพระพุทธมนต์นะครับ พี่น้องนะครับ อยู่ 7 มื้อนะครับ พี่น้องนะครับ อยู่ 7 มื้อแล้วก็ได้บรรจุนะครับ สรีระสังขารของหลวงพ่อคูณเก็บไว้นะครับ พี่น้องนะครับ แล้วก็มีการนะครับ นำร่างของหลวงพ่อคูณนะครับ มาทำพิธีนะครับ มาทำพิธีนะครับ ในวันที่ 29ว่าพี่น้องนะครับ วันที่ 29 มกราคม 2562 นะพี่น้อง ที่วัดหนองแวงนะครับ พิธีพระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อคูณนะพี่น้อง วันที่นะครับ 29 นะครับ มกราคม 2562 นะครับ ที่วัดหนองแวง แล้วก็ 30 ก็มีการเก็บอัฐินะครับ คำสั่งเสียของหลวงพ่อคูณเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องอัฐินะครับ ของหลวงพ่อคูณก็คือ ให้นำไปลอยอังคารให้เบิดเลยพี่น้อง บ่ให้เก็บไว้นะพี่น้อง หลวงพ่อคูณท่านเฮ็ดพินัยกรรมสั่งเสียไว้ครับพี่น้อง นี่คือประวัติโดยคร่าวๆของหลวงพ่อคูณนะครับ หลวงพ่อคูณนะเกิดในปี 2466 นะครับ มรณภาพในปี 2558 นะครับพี่น้อง อายุเพิ่น 91 ปีครับพี่น้องนะครับ เลข 1991 เนี่ยพี่น้อง ถ้าเกิดผู้ใดเป็นคอเสี่ยงโชคก็ที่ได้ยินข่าวว่าออกดุครับพี่น้องนะครับ ออกดุ 1991 นะพี่น้องนะครับ พรรษาของท่าน 71 นะครับพี่น้องนะครับ พรรษา 71 นะครับ พรรษา 71 ครับพี่น้องนะครับ อายุ 91 พรรษา 71 นะครับ เนี่ยพี่น้องนะครับ พระเครื่องของหลวงพ่อคูณนะครับ ที่มีชื่อเสียงมีมูลค่า ต้องเอ่ยถึงพระเครื่องรุ่นแรกในปี 2512 นะพี่น้องเนาะนะครับ สร้างอยู่ประมาณ 10,000 เหรียญนะพี่น้อง ราคาหลักแสนนะพี่น้อง ราคาหลักแสนนะครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าออกที่วัดแจ้งนอกครับพี่น้อง บ่ได้ออกวัดบ้านไร่นะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ออกวัดบ้านไร่นะครับ ครั้งแรกเลยก็คือเหรียญสร้างบารมีนะครับพี่น้อง 2519 นะครับ 2519 นะครับ สร้างแต่เนื้อทองแดง นวะ เนื้อเงินทองคำ เฉพาะทองแดงนี่ก็หลักแสนนะครับพี่น้องนะครับ ทองแดงก็หลักแสนแล้วนะครับ นวะก็หลายแสน เงินเนี่ยนะครับ เงินนี่หลักล้านครับพี่น้อง เงินเนี่ยนะครับ หลักล้านนะครับ เนื้อเงินจำไม่ผิดนี่สร้าง 199 เหรียญว่าพี่น้อง เนื้อเงินรุ่นสร้างบารมีนะครับ หลักล้านนะครับ เนื้อทองคำสร้าง 99 เหรียญนะครับ ราคาน่าจะอยู่ โอ้โห 5 ถึง 10 ล้านบาทพี่น้องนะครับ นี่คือเหรียญนะครับ เนี่ยเหรียญที่มีมูลค่าของหลวงพ่อคูณนะครับ รุ่นแรก 2512 ก็หลักแสนนะครับ รุ่นที่ออกบ้านไร่โดยตรงก็คือ 25119 นะครับ เนื้อทองแดงก็หลักแสน นวะก็หลักแสนนะครับ เนื้อเงินขึ้นไปหลักล้านแล้วครับพี่น้อง แล้วก็เนื้อทองคำนี่ 5 ถึง 10 ล้านนะครับ แล้วก็รุ่นต่อมาก็คือรุ่นปี 17 นะครับ นี่ก็แพงพี่น้อง รุ่นปี 21 ธนาคารศรีนครก็แพงพี่น้อง รุ่นปี 36 นะครับพี่น้อง ก็สร้างอยู่หลายรุ่นพี่น้อง ปี 36 นะครับ ต่างอยู่หลายรุ่นที่เป็นที่นิยมนะครับพี่น้อง แล้วก็มีรุ่นนั่งพานปี37นะครับพี่น้องนี่ก็แพง ส่วนรุ่นท้ายๆนะครับ ที่มีนิยมกันก็คือเหรียญรุ่น คุณพระเทพวิทยาคมปี58นะพี่น้องเนี่ยนี่ก็มีมูลค่านะพี่น้องเป็นปีสุดท้ายที่หลวงพ่อคูณท่าน มีชีวิตอยู่นะพี่น้องเนาะนะครับมีชีวิตอยู่จะให้พี่น้องดูเหรียญด้านในครับพี่น้อง นะครับที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็คือเหรียญขัดเงาได้พี่น้องเด้อนี่เหรียญขัดเงานะครับรุ่นคูณทรัพย์คูณปัญญานี่สร้างอยู่3เนื้อนะครับ มีเนื้อทองแดงนะครับมีเนื้อขัดเงาที่เห็นอยู่นี่คือเนื้อขัดเงาแล้วก็มีเนื้อนวะนะครับพี่น้องนวะ นะครับเป็นเหรียญที่หลวงพ่อคูณนะครับท่านเดินทางมาปลุกเสกให้ นะครับโดยตัวท่านเองนะที่อาคาร25ปีมหาวิทยาลัยขอนแก่นในวันที่ นะครับ5ธันวาคม2538นะครับพี่น้องนะครับเนี่ยพี่น้องนะครับ เป็น เหรียญที่สร้างได้สวยงามมากพี่น้องนะครับ ด้านหน้าหลวงพ่อคูณนั่งยองๆด้านหลังก็เป็นยันประจำตัว ท่านล่ะพี่น้องนะครับเป็นยันประจำตัวท่านนะครับ ด้านหลังก็เขียนว่าจัดสร้างโดยคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น นะครับ5ธันวาคม2538นะครับ เหรียญให้เช่าออกบูชาในปี38นะครับให้บุคลากรนะครับนักเรียนนักศึกษาประชาชนทั่วไปนะครับเช่าบูชา ตอนแรกคิดว่าเหรียญน่าสิเบิดแล้วครับพี่น้องแต่ นะครับเมื่อปี62เนี่ยนะครับมีการนำเหรียญรุ่นนี้นะครับออกมาให้ นะครับคนที่สนใจเช่าบูชานะครับ โดยการจัดตั้งเป็นผ้าป่าพี่น้อง นะครับผ้าป่ากองละ 1,000 บาทก็จะได้เหรียญทองแดงนะครับ1เหรียญ นะครับ ผ้าป่า 1,000 บาทก็จะได้เหรียญ ขัดเงา1เหรียญแล้วก็ 2,000 บาทก็จะได้เหรียญนวะนะพี่น้องเนาะนะครับนวะนะครับพี่น้องที่สนใจนะครับ ไม่แน่ใจว่ายังที่มีให้เช่าบูชาอยู่บ่ติดต่อไปที่คณะเกษตรศาสตร์มหาลัยขอนแก่นได้พี่น้องเด้อนะครับคณะเกษตรศาสตร์มหาลัยขอนแก่นนะครับ วันนี้ก็เลยขออนุญาตนำนี่แหละพี่น้องนำเหรียญแล้วก็นำเรื่องราวของหลวงพ่อคูณนะครับ พระเทพวิทยาคมมาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับเป็นพระเกจิที่มีเมตตา สูงมากครับพี่น้องนะครับเมตตาประสบการณ์มากมายนะครับพระของหลวงพ่อคูณเนี่ย ต้องชื่นชมบารมีท่านพี่น้องเลยนะครับขนาด เพิ่นมรณภาพแล้วนะเพิ่นยังสร้างทานบารมีมอบสรีระสังขารให้กับคณะ แพทยศาสตร์มหาลัยขอนแก่นเพื่อเป็น อาจารย์ใหญ่พี่น้องให้ คณะแพทย์นะครับเพิ่นได้ศึกษานะครับสรีระสังขารร่างกายของหลวงพ่อคูณนะครับ มรณภาพในปี58นะพี่น้อง นะครับใน ปี 62 ก็มีพิธีนะครับ พระราชทานเพลิงศพเนาะของหลวงพ่อคูณครับพี่น้อง เสร็จแล้วก็อัฐิ พินัยกรรมเพิ่นก็เขียนเอาไว้ว่า ให้นำไปลอยอังคารให้เบิดพี่น้อง ไปลอยอังคารอยู่หนองคายนะพี่น้องนะ เพิ่นเฮ็ดพินัยกรรมไว้อย่างซั่นนะพี่น้องเนาะนะครับ เนี่ยนะครับ ผู้ใดมีพระเครื่องของหลวงพ่อคูณนะครับ ก็เก็บรักษาให้ดีพี่น้อง เอาไว้ให้ลูกให้หลานเฮานะครับ ลูกให้หลานเฮานะครับ ได้เช่าบูชาให้ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ ให้นึกถึงนะครับ ประวัติปฏิปทานะครับ วัตรปฏิบัติของหลวงพ่อคูณนะครับ เป็นพระที่มีเมตตาสูง บ่เก็บสะสมนะครับ อยู่แบบง่ายๆ เรียบๆ พี่น้อง ของพ่อคูณเนี่ยนะครับ พี่น้อง อยู่แบบเรียบๆ ง่ายๆ ไม่ถือชั้นวรรณะ ผู้ใดเข้าหาเพิ่นได้เบิด ยากดีมีจนพี่น้อง หลวงพ่อคูณนะพี่น้องนะครับ ยากดีมีจนเข้าหาได้เบิดนะครับ นะครับ เนี่ย นะครับ ขอบคุณพี่น้องที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อนะครับ ในอนาคตจะนำเรื่องราวอีหยังมาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังก็ค่อยว่ากันนะพี่น้องเนาะนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คือเป็นนะครับ พระเครื่องนะครับของหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธนะครับ วัดบ้านไร่นะครับ เรื่องราวของท่านนะครับ มาเกี่ยวข้องกับนะครับ คณะเกษตรศาสตร์มหาลัยขอนแก่น มาเกี่ยวข้องกับคณะแพทยศาสตร์มหาลัยขอนแก่นครับพี่น้องนะครับ นะครับ แล้วก็มามีพิธีพระราชทานเพลิงศพที่วัดหนองแวง อำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ แล้วก็ไปลอยอังคารอยู่ที่นะครับ จังหวัดหนองคายนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ